Ways. Beside the springs of the a maid whom there were none to praise and very few to love. A violet
So
ผมเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษที่มหาวิทยาลัย
unknown,
ปัจจุบันนี้
Sorry, I
แม้ผมจะมีอายุ 36 ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่เคยมีแฟนกับเขาสักครั้งเลย
To me.
เฮ้ย มึงก็กล้าหน่อยสิวะ เจอหญิงก็เข้าไปคุยกับเขาเลย ถ้าเจอมึงจะพูดว่าอะไร รู้แล้ว งั้นบอกมาสิว่าจะพูดอะไร พรุ่งนี้ไปดูหนังกับผมนะครับ อย่างนี้ละมึง มั่นใจหน่อย มึงเป็นถึงอาจารย์มหาลัย หน้าตาก็ดี ไม่ต้องกลัว พรุ่งนี้ไปดูหนังกับผมนะครับ
ชวนฉันไปดูหนังใช่ไหมคะ
เอ๊ะ
ตกลงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
โทรศัพท์คุณเบอร์อะไร
ฮะ ครับ 081 สวัสดีครับ เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ ตอนนี้ยุ่งอยู่นะครับ ฮ่า เป็นอย่างนี้นี่เอง
좀만 참어. 요즘에 진행되는 그 애니메이션만 끝나면 그 다음엔 좀 여유가 생길 거야.
คุณจะไปเรียนอะไรที่อิตาลีเหรอครับ
ออกแบบดีไซน์ค่ะ อายุ 32 แล้วต้องไปเรียนต่างประเทศ คงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่งานออกแบบเป็นงานที่ฉันชอบ คงไม่ยากเกินไปสำหรับฉันค่ะ
อ๋อ ออกแบบดีไซน์ ผมเดาอยู่แล้วว่าคุณต้องเก่งออกแบบแน่ คุณชอบอ่านหนังสือไหมครับ
ต่อให้ฉันยุ่งแค่ไหน ฉันก็ต้องสละเวลาให้กับการอ่าน เพราะยิ่งอ่านยิ่งได้ค่ะ งานอดิเรกของฉันคือการอ่านหนังสือค่ะ
อ่า ใช่ หนอนหนังสือนี่เอง
จริงๆแล้ววันนี้ฉันไม่สนุกเลยนะ
ผมกลัวคุณปฏิเสธก็เลยแอบใส่กระเป๋าให้
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่ชอบของแพงหรอกนะ แค่ดอกไม้ดอกเดียว ก็เพียงพอแล้ว
คุณไอวี่ คุณไอวี่ คุณไม่รับโทรศัพท์ผมเลยมาหา โอ้โห
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้นะ ผู้ชายคนนั้นคือสามีเก่าฉันค่ะ ฉันเลิกกับเขานานแล้ว แต่เขากลับมาหาฉันเอง ไม่รู้เหมือนกันว่ามาได้ยังไง เอาเป็นว่า ฉันจะจัดการเลิกกับเขาให้เด็ดขาดค่ะ
<laughs> คุณคงรู้สึกดีสินะ
ดียังไงคะ
ก็ ใหญ่ขนาดนั้น คุณคงฟิน คงดี รู้สึกชอบมากสินะ เจอแบบนั้นเข้าไป จุกละสิ ใช่ไหม ฮะ ผมจะรอคุณจัดการปัญหาก่อนนะ ผมไม่อยากเป็นมือที่สามของใคร คุณไอวี่ ผมชอบคุณนะ ชอบจริงๆนะ
ทำไม ถึงชอบฉันคะ
ก็เพราะว่า คุณทั้งสวยฉลาดใจดีด้วย
ฉันเลิกกับเขาแล้ว ไม่ต้องกังวลนะคะ ฉันสวย แถมฉลาดอีก เธอคิดว่าตัวเองเหมาะกับเขาเหรอ เธอก็เลิกดื่มเหล้า ทำตัวเสเพ แล้วมาอ่านหนังสือแบบฉันสิ อย่า เธอมันคนมีความรู้ แถมยังเรียนเก่งอีก
ผมเรียกคุณมาดึกเลยใช่ไหม
ไม่หรอกค่ะ
เรื่องสำคัญที่คุณว่าทำเสร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะ วันนี้ฉันยุ่งมากเลย
ไปต่างจังหวัดด้วยกันไหม แต่ตอนนอนเรานอนแยกห้องกันนะ คุณไม่ต้องกังวลอะไรเลย
ทำไมแยกห้องกันคะ เราเป็นแฟนกันแล้วไม่ใช่เหรอ เธอมันฆาตกร ฆาตกรอะ แกฆ่าคนมานะ จะมีความรักครั้งใหม่เลยเหรอ
กูอยู่บ้านไอวี่ว่ะ
ฮะ
ตอนนี้กูกำลังเตรียมข้าวเช้าให้เธออยู่
หืม เวลานี้น่ะนะ แสดงว่ามึงนอนกับเธอแล้วเหรอวะ
ก็ใช่แหละมึง <laughs> แค่นี้ก่อนนะมึง คุณไอวี่ คุณเป็นใครกันแน่ คุณไอวี่ สามีเก่าของคุณยังติดต่อมาบ้างไหมครับ
ทำไมคะ มีอะไรหรือคะ
เปล่าครับ เปล่าเปล่า
ผู้หญิงคนนี้น่าสงสารเหมือนกันนะ ตอนเธออายุ 22 ปี แต่งงานครั้งแรก ดันเจอผู้ชายที่ชอบใช้กำลัง เธอจึงป้องกันตัว แต่ไม่รู้ทำอีท่าไหน จนผู้ชายคนนั้นตาย แต่สุดท้าย เธอไม่ได้รับโทษหนัก เพราะเป็นการฆ่าโดยไม่เจตนา พออายุ 25 ปี เธอแต่งงานครั้งที่สอง โชคไม่ดีของเธออีก ดันเจอผู้ชายที่ชอบใช้กำลัง เธอจึงโทรไปแจ้งความ ผู้ชายจึงโดนตำรวจจับ ได้ข่าวว่าผู้ชายคนนี้เพิ่งออกจากคุกไม่นาน แล้วเมื่อ3 ปีที่ผ่านมา เธอก็แต่งงานใหม่ แต่ครั้งนี้แปลก เธอแต่งงานกับผู้ชายสูงวัย ที่ชอบทารุณชอบใช้กำลังอีก ผมคิดว่า ครั้งนี้น่าจะแต่งเพราะเงิน เนื่องจากผู้ชายคนนี้รวยมาก แต่ตอนนี้เขานอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล ถ้าคุณอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ต้องใช้เงินมากกว่านี้ในการหาข้อมูลนะครับ
ยังจำวันที่คุณแอบเอาของขวัญใส่กระเป๋าฉันได้ใช่ไหม วันนั้นคือจูบแรกของเรา จำได้ใช่ไหม โกรธอะไรฉันอยู่เหรอ
ที่คุณพูดมาทั้งหมด ต้องการสื่อถึงอะไร
อีกไม่นาน ฉันจะไปอิตาลีแล้วนะ จะไปอิตาลีหรือไปที่ไหน คุณไปกับฉันได้ใช่ไหม
คุณไอวี่ สรุป คุณเป็นใครกันแน่
ฉันก็เหมือนผู้หญิงที่นั่งตรงนั้นไง อยากอยู่กับผู้ชายที่ฉันรัก หัวเราะด้วยกัน มีชีวิตเรียบง่าย แต่มีความสุข
คุณเป็นฆาตกรใช่ไหม
คุณคิดว่าฉันฆ่าคนแล้วมีความสุขเหรอ ฉันจะเป็นบ้าตายอยู่แล้ว
คุณฆ่าผัวแก่ๆคนล่าสุดของคุณด้วยใช่ไหม
ใช่ ฉันทนอยู่กับเขาไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ไอ้ลุงแก่นิสัยไม่ดี เอาแต่ใจบ้ากาม ชอบใช้กำลัง สมควรแล้วที่ต้องโดนฆ่าตาย
ฆ่าจริงๆด้วย คุณฆ่าคนอีกแล้ว
คุณคะ
ทำไม
ทำไมไม่แจ้งความจับฉันคะ
คุณถามอะไรนะ
ทำไมไม่แจ้งตำรวจจับฉันคะ
ผมจะแจ้งความคนที่ผมรักได้ยังไง คุณคือคนที่ผมรัก คุณถามออกมาได้ยังไง
ไปอิตาลีด้วยกันกับฉันนะ
คุณก็รู้ว่าเป็นไปไม่ได้
ขอเถอะ ขอร้องไปกับฉันนะ
อย่ามาทำอย่างนี้ผม คุณไอวี่
ทำไม ทำไมไม่ได้ ไหนบอกว่ารักฉันไง ทำไม
รักแรกของผมมีจุดจบที่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นัก ผมจึงไปเยียวยาหัวใจของผมด้วยการเดินทางไปที่สิงคโปร์ เฮ้ย
คุณมาทำอะไรที่นี่คะ
ผมได้รับเชิญมาบรรยายที่สิงคโปร์ เวลาเหลือผมเลยออกมาเที่ยวเล่นครับ
อ่าฉันดีแวะเปลี่ยนเครื่องที่สิงคโปร์เหลือเวลาเลยออกมาเที่ยว
ที่อิตาลีเป็นอย่างไรบ้างครับ
ที่นั่นก็ดีนะ แต่คงไม่สบายเท่ากับอยู่บ้านเราหรอก ต้องปรับตัวอีกเยอะเลย
ก็กลับบ้านเราสิครับ
<laughs> คุณก็รู้นี่ ฉันจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมได้ยังไง ต้องอยู่หลบๆซ่อนๆแบบนี้ต่อไปแหละ
อ๋อ คดีความหมดอายุเมื่อไหร่ก็กลับมาสิ
ฮะ ค่ะ
ถึงตอนนั้นไว้เจอกันนะ
แน่นอน แล้วเรากลับมาคบกันอีกใช่ไหม
เวลานั้นผมคงมีใครสักคนเป็นคู่ชีวิตอยู่แล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นฉันจะกลับมาฆ่าเขานะ
เอ๊ะ
จบแล้วนะคะ รักแรกที่ไม่สมหวังของพระเอก กับรักกี่ครั้งก็ไม่สมหวังของนางเอก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ